ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็ เนื่องจากเพชรหมดนะฮะ ก็เลยต้องหา ID คนอื่นมารีวิวรถนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ ความชิบหายทางการเงินเกิดขึ้นเมื่อเราอยากได้จะ 5 ECU นะฮะ อ่ะ มาเริ่มกันครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วงอีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกก็เติมเองใช้ UID ในการเติมนะครับ สามารถทักหาแอดมินนี้เลยนะครับ แนะนำว่าทักทาง LINE นะครับผม ตอนนี้ก็มี part ให้เติมมากมายนะ มี part ให้เติมอยู่นะ ก็ใครอยากจะเติม part อยากจะเติมเพชร อยากจะเติมไว้สุ่ม แนะนำว่าตอนนี้ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ โอ้โหอุตส่าห์อัดคลิปตอนตี 1นะฮะ เสียงรถนี่ พุ่งพร่านนะ อย่างกับเที่ยงวัน มาดูกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือ วันนี้ที่จะมารีวิวก็รู้จากปกกันอยู่แล้วนะทำไมเห็นปกมันก็ <laughs> เห็นปกกับชื่อคลิปมันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือ Land Cruiser นะครับ ต้องบอกก่อนว่า พอดีเสี่ยเขามี skin นะด้วยสิ มีระดับ คุยกับคนรวยมันลำบากนะครับ อย่างแรกก็ต้องรู้ก่อน ต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ในการเล่นพวกออฟโรดหรืออะไรเงี้ยผมมาค่อนข้างน้อยนิดนึง ยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเยอะนะครับ เพราะรถยังกลักยังก่ำอยู่เลยนะฮะ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจนะฮะ พออัดคลิปปุ๊บแมวมาทันทีเลยโอเค อ่ะ ก็อย่างแรกที่ต้องรู้กันนะครับ ก็ มันโหมดเนี้ย มันน่าจะเป็น 4 wheel อยู่แล้วแหละนะ <laughs> มันคือ 4 wheel อยู่แล้วนะครับ ที่รู้กันแต่ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนเปรียบเทียบแน่นอนว่าระหว่างตัวนี้กับจี๊ปนะครับ แต่ว่า ตอนนี้พอดีเสี่ยเขายังอัพจี๊ปไม่เต็มนะครับ เราก็เลยปล่อยเสี่ยเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เสี่ยเขาอัพจี๊ปเต็มก่อนแล้วเราค่อยมารีวิวจี๊ปให้เขานะครับ ปล่อยโอกาสให้เสี่ยเขาไปอัพก่อนนะฮะ โอเค อันนี้คือ 25 25 แล้วนะครับ อันนี้ก็อย่างแรกที่ต้องดูก็คือ status มีอะไรบ้างนะครับ ก็ความเร็วครับ อันนี้คือ 5 ECU นะครับ จูนตามนี้เลยครับ เห็น เสี่ยเขาจูนตามนี้มานะฮะ ก็เลยเล่นตามเสี่ยเขานะครับ 2 1 3 2 3 นะครับ ก็วิ่งดีนะครับ เมื่อกี้ไปลองดูแล้วก็ใช้ได้อยู่ มาดูก่อน มาต่อ ก็ความอัตราการเร่งสูงก็อยู่ที่ 9 ถือว่าสูงครับ ถือว่าสูง แล้วก็ ปีนขึ้นเนินนะครับ ก็อยู่ที่ 8.2 นะครับ แล้วก็ลุยน้ำ 9.7 วิ่งทราย 10.6 นะครับ วิ่งทรายเยอะมาก แล้วก็อัตราการเร่งนะครับ ก็ เร่งความเร็วอยู่ที่ 8.6 นะครับ status ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นรถที่ดูวิ่งกลางๆนะฮะ ทีนี้ไปลอง test กันดีกว่า ต้องบอกก่อนว่า ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าเอาด่านง่ายๆก่อนนะด่านง่ายๆก่อน อ๋อลืมขอเปิดจอยไปนึง <laughs> ลืมดูก็ไม่ติด หลังๆพอเล่นมาเล่นบลูทูธแล้วไม่ค่อยชินครับลืมเปิดจอยประจำครับเข้าไปเล่นนี่เดี๋ยวรถจอดอยู่กับที่ประจำ โอเคมา อันนี้ต้องบอกก่อนว่า มาดูกันว่าเป็นยังไงอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังต้องบอกเราบอกก่อนว่าอย่าคาดหวังนะเพราะว่าประสบการณ์ในการเล่นโหมดจำแมปยังไม่แม่นนะฮะยังไม่แม่นเลยฮะเอาจริงๆต้องบอกตรงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า เขาขับได้ไหลลื่นจริงๆสมเป็นรถทองนะเพราะปกติไม่เคยแตะรถทองเลยฮะเพิ่งได้แตะ วันนี้เลยฮะ แต่จริงๆมันก็จะมีอีกคันหนึ่งที่จะมาแล้วเนาะก็คือ อีกคันหนึ่งที่แจกฟรีอ่ะเดี๋ยวจะมาตอนตี 4ละ แต่ว่านั้นเดี๋ยวไว้ก่อนอันนั้นเดี๋ยวอาจจะ ID รีวิวผมไงของฟรีไง <laughs> ส่วนของไม่ฟรีเอา ID คนอื่นไปก่อนนะฮะโอเค โอเค แผนที่อยู่ขวาซะด้วยไม่ชินเลย ไม่เป็นไรฮะ ไอโหมดนี้คือหลักๆมันต้องเข้าวงนะฮะถ้าเราไปข้ามไปเข้าวงอีกวงนึงเลยไม่ได้นะมันจับวาร์ปมาเลยนะฮะผมเคยแล้ว ดืดดืดดืด มันมีวิธีตกเร็วกว่านี้ไหม cancel anime อะไรโอ้โหเร็ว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 
You're fast enough. Keep it up.
นี่ฮะเราก็วิ่งมาฮะเราก็พยายามดูทางไว้หน่อยนะฮะ จนได้ อุตส่าห์จะเลี้ยงไว้แต่ว่า ไม่เป็นไรฮะเราลุยทรายอย่างแจ่มอยู่แล้ว รถเราค่าลุยทรายเยอะ เยอะจัด อ๋อมันเลี้ยวแบบเลี้ยวง่ายนะมันเลี้ยวแบบเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเล่นหมดน้ำแข็งเอาจริงๆนะจากความรู้สึกผมอะ ด่านแรกๆนี่เบาๆไปก่อนครับเบาๆไปก่อน นี่เบาๆไปก่อน ถือว่าจริงๆรถที่ขับค่อนข้างสนุกนะ เวลามันอยู่บนทรายแล้วแม่งลื่นแบบ <laughs> แม่งอารมณ์แบบแม่งลื่นเหมือนเล่นหมดน้ำแข็งไกลๆเลยแต่ว่าไม่ได้ขนาดน้ำแข็งยังพออยู่ในเกณฑ์ที่แบบยังบังคับได้แล้วยังบังคับสนุกอยู่นะอันนี้ผมจะขอ test แค่2สนามนะสนามนี้อีกสนามไหมฮะดูงงๆดีนะฮะ อีกสนามนึงผมว่า2สนามยังกำลังดีฮะทั้งหมด <laughs> มาดูกันต่อนะครับก็ให้ดูเรื่องจูนอีกทีนะครับ1นี่นะครับก็เป็น2 1 2 1 3 2 3นะครับ อ่ะทีมาลองดูกัน ด่านนี้จะมึนๆนิดนึงครับต้องบอกว่าลองเล่นมาแล้ว1รอบนะครับมึนครับมึนจริงๆเพราะว่ามันจะแบบบางทีโค้งมันจะดูหลอกๆชีวิตนิดนึงมันทั้งมันหลอก คือถ้าดูแผนที่ก็จะช่วยได้เยอะครับพวกโหมดเนี่ยดูพยายามดู minimap อะไรอย่างเงี้ยครับนะซึ่ง minimap ของผมปกติอยู่ข้างล่างรถใช่ไหมถ้า ID ผมอะ ID คนอื่นเขาอยู่ข้างซ้ายดิก็เลยไม่ค่อยชิน โอเคแต่ว่าหลักๆเราก็ต้องดูที่เราจะเหยียบไปต่อนะครับ หลักๆก็ต้องดูไว้ก่อนนะครับพยายามต้องเหยียบทุกอันนะฮะ อันนี้คือมันจะแบบบางทีมันจะมีจุดแบบ ที่แบบว่าหลอกๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแบบเหมือนวกมาแป๊บเดียวอย่างเงี้ยถ้าเราตัดสินใจไม่เข้าไปวงอื่นนี่คือชิบหายแน่นอนนะฮะ เพราะงั้นพยายามวกให้เข้านะครับ อันนี้ก็ดิฟทันไหมเนี่ย มันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะจริงๆไอ้รถโหมดเนี่ย ผมรู้สึกแบบมันเป็นเขาทำมาให้เราเล่นได้ง่ายๆนะครับ เขาให้เราเล่นแบบเล่นง่ายๆไม่ได้ยากมาก ค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็สนุกดีครับ เป็นแบบว่า feel ขับมันแบบ มันคนละ feel กันนะต้องเข้าใจว่า feel ขับมันแบบคนละ feel เลยแต่ว่า feel ตอนเล่นแม่งดีใช้ได้เลย คือรถมันแบบมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่ โอ้ชน โอ้ดูแผนที่พี่โทษมันงงจริงนะไอ้เนี้ย
Push on!
ผมเพิ่งเนี่ยครั้งที่2จริงครับ โอ้กระตุกอันนี้ภาพอาจจะปรับน้อยมาหน่อยนะผมพอดีผมลองปรับสเปคให้มันต่ำดูหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าจอผมโหลดสเปคไม่ทันครับโหลดแบบไม่ทันครับหลังๆ ก็เลยแบบลองลดสเปคดูนิดหนึ่งนะครับ นี่จริงเราวิ่งไม่ดีนะครับก็เลยโดนเงานำไปเลย เพราะว่าผมวิ่งไม่ดีเองแต่ว่าจริงๆมันขับสนุกนะ เห็นไหมมันเริ่มมีกระตุกเห็นไหมคอมผมมันจะ อย่าคอมใหม่ตอนนี้เลย <laughs> ไม่มีตังค์ อ่ะโอเค เนี่ยมันโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมัน เป็นรถที่ดีนะโดยส่วนตัวแล้วมันเป็นรถที่ค่อนข้างวิ่งได้สนุกแล้วก็แบบว่า เลี้ยวตามนิ้วอ่ะโดยส่วนตัวนะครับเป็นรถที่วิ่งตามนิ้วคันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามี skin ให้แต้มมาให้แลกด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วอันนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย ไปถึงเนี้ยขอรับหน่อยมันเกะกะลูกตา เนี่ย หลักๆก็ประมาณนี้ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่พูดถึงจิ๊บนะเพราะว่าโดยส่วนตัวจิ๊บผมก็ยังไม่ได้ไป test อะไรมากมายแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ค่อนข้างเล่นแล้วได้ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าประทับใจครับอาจจะแบบว่าปีนเนินไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็เรื่องลุยน้ำกับเรื่องบนทรายถือว่าโอเคเลยนะครับเล่นเสร็จ เลี้ยวอะไรได้ดีครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะขับสนุกนะมันขับสนุกผมว่า ลองดูฮะคันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่แบบว่าถูกใจสำหรับหลายคนเหมือนกันนะครับแต่จริงๆเดี๋ยวถ้าตัวจี๊ปเขาอัพเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะเพราะว่าผมอยากจะ test แบบเต็มๆแล้ววิ่งในสนามเองมากกว่าอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวแล้วคันนี้ก็ถือว่าวิ่งสนุกกว่าที่คิดครับ ตอนที่วิ่งก็ถือว่าใช้ได้ก็เล่นโหมดนี้ตอนแรกๆก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอะไรนะแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆก็แอบรู้สึกว้าวพอสมควรถามว่าทำไมรู้สึกว้าวเพราะว่ามันแบบ คือมันจังหวะวิ่งบนทรายแล้วตอน drift อะมันให้ความรู้สึกที่มันต่างกับถนนแล้ว drift แบบโหมดปกติอะจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกแบบว่า feel คนละเกมเลยก็ได้คือแบบกดเหมือนกันเฉยๆแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบว่าก็แปลกใหม่กับการที่แบบได้ drift บนทรายได้นู่นได้นี่แต่คือแบบบางทีแบบ อารมณ์นึกออกไหมจังหวะที่มัน drift อยู่ในบนทรายเงี้ยคือถ้ามันเป็นถนนของไอ้โหมดปกติอะมันจะเป็น drift แดงแป๊ดไปแล้วแต่นี่คือแบบไม่ยังอยู่ในเขียวอยู่หรืออะไรเงี้ยก็แบบ มันเลี้ยวง่ายอย่างวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กูเกิดรู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันแปลกดีว่ะแล้วขับไปขับมาก็สนุกนะมันก็สนุกอยู่นะแต่ปัญหาคืออย่างแรกคือเรื่อง map คือคุณต้องเรียนรู้ให้เยอะแต่ว่าเพราะผมอะยังแรงน้อยอยู่แล้วก็ยังเล่นรถธรรมดายังไม่กล้าอัพเต็มด้วยเพราะว่ากะว่าจะเก็บทรัพยากรไว้รอรถทองมัน login ครบนะครับก็เลยยังไม่อัพก็เลยรู้สึกแบบว่าพอมาอัพเล่นรถเต็มๆด้วยหรืออะไรเงี้ยก็มาลองวิ่งดูอะไรเงี้ยมันก็สนุกเพราะว่ามันจะทำให้แบบ เป็นอีกแบบนึงเลยอะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้มันแบบหลายคนผมคิดว่าคงต้องพยายามเล่นโหมดนี้มากขึ้นเหมือนกันถามว่าทำไมเพราะว่ามันมีเพชรแจกนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมมันมีเพชรแจกนะครับนะเนี่ยมันมีเพชรแจกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น น่าเอาขึ้นอยู่นะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะจริงๆ เนี่ยถือว่าน่าสนใจเพราะงั้นคือจริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะได้ login จากรถนี่คันหนึ่งเนาะ น่าอยู่อันนี้นะครับนี่เดี๋ยววันนี้เราจะได้เป็น BMW X5 นะครับก็รอดูได้เลยนะผมคิดว่าน่าสนใจ นะครับส่วนรถเนี่ยถ้าคุณจะช่วงนี้มันก็มีอยู่2คันที่คุณเลือกสำหรับกาชานึงนะครับ เนี่ยถ้ามันก็มี2คันที่คุณเลือกแบบกาชาเนี่ยคุณอยากจะ test ได้เลยก็ได้แต่ว่าพอดีผมไม่นี่มานะครับเนี่ยอันนี้แต่ผมขอพูดถึง Land Cruiser หรือ Toyota Land Cruiser ก่อนนะครับของ Jeep เรายังไม่ว่ากันนะ โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างน่าประทับใจกับการเล่นนะครับถือว่าเป็นการบังคับที่ค่อนข้างที่จะสนุกในระดับหนึ่งนะครับเป็นบังคับได้แบบว่าตามนิ้วอยู่เหมือนกันไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไรมากมายเล่นได้ค่อนข้างดีครับผมก็แนะนำว่าเป็นคันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคันนี้นะใครที่อยากมาได้ลองหาดูก็ลองดูแล้วกันนะครับจริงๆผมว่าโอเคเลยที่สำคัญคือไม่อยู่นานอยู่นะเนี่ยมันอยู่ถึงตุลาเหรอ โอ้โหอยู่นานจัดเลยนะอย่างงั้นไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง <laughs> มันอยู่ถึงตุลาจริงเหรอนานเหรอนานเกินไปวะ โอเคครับถือว่าอยู่นานมากเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีคันนี้เท่าวันเดียวกันไหมโอเควันเดียวกันนะครับ เดี๋ยว จิ๊บเต็มเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นเลยนะแต่ว่าถ้ายังไม่มาก็อาจจะได้เห็นรถฟรีของผมก่อนนะ <laughs> รอดูกันรอดูกัน โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าใครอยากจะ support อะไรก็สามารถกด subscribe กดไลค์ให้ก็ดีใจแล้วครับหรือใครอยาก support ให้ก็กด Super Thanks หรือไม่กดสมัครสมาชิกก็ได้หรือไม่ก็อุดหนุนสปอนเซอร์ผมก็ได้ครับ Topupgamer นะครับผม บอกสักหน่อยก็ได้มาจากช่องผมอะไรเงี้ยเขาจะได้เห็นมันเยอะๆอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะจ้างต่อ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ติดตามก็ช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปขึ้นมา บ่อยๆแล้วกันนะครับเท่าที่จะเป็นได้นะครับอย่างที่บอกคือค่อนข้างยุ่งเพราะว่าช่วงนี้วกวนกับโรงพยาบาลคนโรงพยาบาลสัตว์ไปมาๆกลับจนไม่รู้ทำยังไงนะ ก็เลยแบบบางทีรู้สึกแบบ <laughs> หงอยๆนิดนึงนะบางทีแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไอ้ตัวปัญหามันดีขึ้นละก็เลยรู้สึก พอทำคลิปได้อยู่นะครับไม่ต้องมานั่งเครียดมาก อ่ะ สำหรับเรื่องออฟโรดนี่ก็ต้องบอกว่าความรู้อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะประสบการณ์ในการวิ่งยังน้อยอยู่นะครับส่วนตัวของผมยังน้อยอยู่แต่ว่าจากการที่วิ่งอยู่แล้วมันก็เป็นรถที่ดีสนุกนะครับก็เลยรู้สึกว่าแนะนำได้สำหรับคันนี้นะครับจริงๆผมคิดว่า2คันน่าจะดีหมดแหละแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันเรื่องข้อดีข้อเสียในแต่ละจุดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วอยู่ที่ว่าเราชอบคันไหนแล้วคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่วิ่งสนุกในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเพราะว่าอีกนานกว่าจะออกจากตู้นะครับใครอยากจะลงอันไหนก่อนก็ลงก่อนก็ได้แต่อย่าลืมว่า ไอ้พวกตู้นี้มันก็มีวันที่ของมันอยู่นะก็ถึงวันที่22 เดือน 9นะครับก็อีก20 กว่าวันเลยนะเพราะงั้นก็มีเวลาอยู่ใครจะทำอะไรก็ทำไปนะฮะโอเค วันนี้หลักๆก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ